เลขหยังกะซ่างนะคะ ก็มีพลาดได้คือกันนะคะ อันนี้คือฉบาเว้าตามความเป็นจริงเลย ไม่ว่าจะเป็นหวยซอง หวยมีที่มา เลขล็อกโน่นนี่นั่นนะคะ มีโอกาสพลาดได้เบิดค่ะ บ่แม่นเฉพาะเลขดับนะคะเนาะ เฮาต้องเข้าใจคำว่าแนวทางด้วยนะคะ เอา จั่งใดไปเบิ่งนำกันเนาะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ เดี๋ยวฉบาขึ้นไปเทิงรถก่อน พ่อน้องภูผาบ่ทันละตื่นอยู่ ผู้ขับรถนะคะ เดี๋ยวฉบาไป อู้ ค่ะ หม่องจอดก็หลายนะคะ คนนอนอยู่ข้างบนพุ้นหลาย แต่ว่าฉบาเลือกมานอนรอบป่า เพราะว่ากลางคืนมามันสิเงียบนะคะเนาะ อาศัยแบบว่านอนหลับแบบสนิทจักหน่อยนะ คุณพ่อคุณแม่ อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้วยกันเนาะ สิมีตัวใดแน่ สิดับถืกใจบ่นะคะ แต่ว่าถ้ามันดับตรงกับเลขเด่นเฮา เฮาก็ควรเลือกเด่นเด้อค่ะ อันนี้คือ ถ้าดับชนเด่นของเรานะคะ เรามั่นใจว่าของเราจะออก เราก็ควรจะเลือกเด่นนะคะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ นะคะ มาเบิ่งนำกันนะคะ เลขดับบนของพ่อกล้วยนะคะ มีเสียงอันรถสัญจรเลยเด้อค่ะเด้อ เพราะว่าตอนแรกฉบาขึ้นรถว่าสิเฮ็ด พ่อน้องภูผาพามาเลยค่ะ เพราะว่าหมู่เพิ่นโทรนำว่าขึ้นงานก่อนเวลานะคะ ก็เลยได้มา ตอนนี้ฉบาก็มาจอดต่อแถวกันอยู่ค่ะ อยู่หน้าโรงงานนี่แหละค่ะเนาะ อยู่ในปลวกแดงนะคะ ในนิคมจอดรออยู่เดี๋ยวนี้สามสี่คันค่ะ จอดรอนำกัน เดี๋ยวฉบาเปิดเบิ่งก่อนเด้อ แป๊บหนึ่ง ของพ่อกล้วยนะคะ อันนี้เป็นดับบน ดับบนโตตรงเด้อค่ะเด้อ ตัวกลับสามารถมาได้ อ่านหนังสือสักนิดนึงเด้อค่ะเด้อ เพื่อความเข้าใจของเจ้าของ แต่ว่านี่พ่อเพิ่นกลับมาให้แทบสิแม่นเบิดซุคู่แล้วนะคะ ถ้าตัวใดกลับมาให้คือแสดงว่าดับทั้งไปทั้งกลับเลยเด้อค่ะเด้อ ดับในโตเลย มันก็สิมีบางโตที่ เอ้า เอา ฉบาว่าสิเขียน 40 มันลืมนะคะ พอดีมันมี 00 ก็เอาเขียน 00 ก่อน 13 31 นะคะ ช่วงระหว่างที่ชบารอขึ้นงานนะคะ ก็จะถ่ายทำคลิปหลายๆคลิปให้คุณพ่อคุณแม่เนาะ ได้รับเบิ่งรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ คุณพ่อคุณแม่กดแชร์ออกไปนะคะ กดไลค์ให้นำ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป 68 86 นี่เห็นบ่ ตัวใดกลับมาในโตแล้วก็มีนะคะ แต่ว่าเบิ่งแล้วนะคะ รอบนี้คุณพ่อเพิ่นกลับมาให้ในโตแทบเบิดทุกโตเลยเด้นี่นะคะ กลับมาในโตเฮาก็ดีคือกัน เฮาสิได้ตัดออกโลดเนาะ คุณพ่อคุณแม่เนาะ 08 แล้วก็ 80 นี่ค่ะ ตัวบ่ดับในตัวแม่น 01 นี่ 10 01 ดับ แต่ว่า 10 นี่สามารถซื้อได้ 10 สามารถซื้อได้ โอเคนะคะ ทั้งหมด 20 ชุดนะคะ มื้อนี้วันที่ ลงวันที่ มื้อนี้วันที่ 6 เนาะ วันนี้วันที่ 6 แล้ว เมื่อคืนนี่ฉบาสิเว้าให้ฟังเด้อ บัดว่าสิบ่เว้าสู่ฟังละเด้ เมื่อคืน บ่แม่นฉบาฝันดอก พ่อน้องภูผาเพิ่นฝัน สะดุ้งตื่นมาตี 3 นะคะ ฉบาก็เลยสิเว้าให้ฟัง เพื่อหมานนำกัน เพิ่นฝันว่าน้องภูผานี่นะคะ เสียชีวิตเนาะ พอเพิ่นฝันนะคะ สะดุ้งตื่นมานะคะ แบบว่าฝันนะ เพิ่นว่าแห่ศพ แห่ศพลูกเนาะ อ้อมบ้านอยู่เพิ่นว่านะคะ ในความฝันนะคะ เพิ่นเว้าสู่ฉบาฟังนะคะ ตอนเพิ่นตื่นเช้าเนาะ 7 โมงเช้าเพิ่นตื่นขึ้นมานะคะ เพิ่นเว้าให้ฉบาฟัง ฉบาก็เลยว่า โอ้ บ่แม่นสิออกเลข พ.ศ. น้องอีหลีบ่นะคะ พ.ศ. เกิดน้องภูผา พ.ศ. 59 ซึ่งประจบกับที่ฉบาพอดี หมู่เพิ่นอยู่ในเฟซฉบาเนาะ หมู่ที่เคยเฮ็ดงานนำกันแต่กี้ล่ะ เพิ่นขายเบอร์ เบอร์ทองเบอร์หยังน่ะแม่ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ ชบาก็เลยไปซื้อไว้นะคะ ซื้อ 5995 ไว้ล่างนะคะ ซื้อไว้ช่วงประมาณ ชบาซื้อ 5 ทุ่ม 5 ทุ่มเนาะ นอนเมื่อคืนนอนดึกนะคะ บัดนี้ตื่นเช้ามาพ่อน้องภูผามาเว้าให้ฟังว่า ฝันว่าลูกนั่นนะคะ เสียชีวิตบ้านแห่อ้อมบ้านเลยว่าซั่น เพิ่นว่าไห้ว่าซั่น ไห้นำลูกเพิ่นว่านะคะ แต่ว่าอันนี้ชบาบ่ได้บอกเพิ่นเด้ว่าชบาซื้อเบอร์ทองเบอร์หยังไว้หั้นนะ นะคะ ปรากฏว่าชบาเลยว่า โอ้ย มันสิบ่ออกเลข พ.ศ. ลูกอีหลีบ่ แต่ว่าซื้อไว้แล้วเด้ว่าซั่น ชบาว่าซื้อไว้แล้ว 5995 นะว่าซั่น ชบาว่านะคะเนาะ อันนี้ก็เลยเว้าสู่ฟัง เพื่อแบบว่ามันมาอีหลีนะคะ เพื่อแบบว่ามันถืกอีหลีจั่งซี้นะ เพิ่นสิว่าชบาคือบ่เว้าให้ฟังเนาะ ชบาก็เลยเว้าสู่ฟังนะคะ อ่ะ ลองไปพิจารณาเบิ่งเนาะ คุณพ่อคุณแม่ ฝากตอนกันไป อันนี้เลขดับนะคะ งวดที่ผ่าน งวดที่แล้วก็ดับผ่านนะคะ อันนี้มันเป็นดับตัวตรงนะคะ ถ้าตัวใดเพิ่นกลับมาให้นำ แสดงว่าดับกลับด้วยแล้วนะคะ แต่ว่า 01 นี่ดับแล้ว 10 นี่สามารถมาได้เด้อนะคะ เพราะว่าไม่ได้ดับนะคะ 10 นะคะ แต่ 01 ดับไปแล้วนะคะ แคปหน้าจอไว้ แนวทางเลขดับประหยัดต้นทุนนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ เจอกันกับแนวทางของปู่ซุ่มเงียบนะคะ ชบาเปิดคลิปไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วว่าสิถ่ายทำต่อให้ทุกคน บาดนี้สายเข้าหน้าโทรมาหา โทรเข้าหาชบาสองสายสามสาย ชบาก็เลยหยุดคลิปไปนะคะ คุยธุระกับเพิ่นแล้ว บัดนี้ พอน้องภูผาก็ลงงานเสร็จ ชบาก็ได้มุ่งหน้ามาระยอง ก็เลยบ่ได้เฮ็ดคลิปต่อเลยนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายทำของปู่ซุ่มเงียบให้ก็แล้วกันเนาะ คลิปต่อไป อ่ะ สุดท้ายนี้ขอกราบลาไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ